สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเช้ามื้อวันที่ 30 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลขจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่บุญมีเขามาเป็น57ตรงๆเนาะค่ะเนาะเอามานี่นะคะเช้านี้ตัวเลขของปู่บุญมีสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อืม เจริญพรเจริญพร
ค่ะ มื้อนี้ก็มานี่แหละค่ะ ปู่เช้า30แล้วค่ะปู่มื้อนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะปู่
ใช่ที่เจ้าต้อนรับปีใหม่หวยออกก็ยากนำพระบ่ออกก็ยากนำพระตัวเนาะ
ค่ะปู่
สิว่าจังไดเนาะโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ย้ำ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 มันบ่
จ้า
อืม ย้ำคือขันน้ำมนต์เด้อย้ำ
ค่ะค่ะ
มีเสียมคือขันน้ำมนต์ เอ้าอย่าดื้อแม่ล่ะ
<laughs> อิหยังตกครับปู่จานตกเตะ
เห็นว่าก็ได้ แมวมันหยอกกัน
อืมครับปู่
แมวหยอกกัน มันเรียกว่าจานเจ็ดก็เอาเป็นศูนย์
<laughs>
แมวก็สิเป็นสี่ไปซั่น
จ้า ห่วยถ้าเดี๋ยวออกมาอีหลีอีหลีเนาะตัวนี้เนาะโอ้
มันสิเจ็ด มันไปตบจาน จานตึงเลงตึงเลง ฝันว่าเขาไปซื้อเลข
ค่ะ
เขาไปซื้อเลข โอ้ยไปซื้อ อย่างแต่เขาบ่จ่ายเงิน ว่าซั่น มันพูดที่ไปซื้อ
ค่ะ
โอ้ยไปซื้อตัวใดล่ะ เขาสิจังสิบ่จ่ายเงิน นี่ล่ะสิไปซื้อตัวเขียนไว้นี่ล่ะ แต่บ่ทันได้เห็นนำเขาดอกเขาเขียนไว้
ค่ะ
ซื้อตัวเดียวที่เอา หลายๆรถเด้อ เขาเจ้าซื้อตัวใดเนาะ แต่คุ้มเปิดเบิ่งนำเขาเจ้าอยู่
ค่ะ
เขาเจ้า103บ่
หนึ่ง
ซื้อตัวเดียวกันนะ
103สวัสดีครับปู่
103 1กับ7นี่มันตัวเดียวกันเนาะที่
ค่ะ
เขาเจ้าเขียน มันตัวยาวๆหัวมันยาวๆ
ค่ะ ค่ะ
103โอ้มันเป็นตาได้เงินมาละได้มันว่า
ค่ะ
แต่มันเป็นตาได้เงินก็เป็นตาซื้ออยู่แล้ว แต่เท่านั้นฝันเท่านั้น
ค่ะ
แต่ลุกขึ้นมาเขียนไว้ ยันมันลืม ยันฝันไปอื่น
ค่ะ
ผมบ่ลุกขึ้นมาเขียนไว้มันสิไปมันสิฝันไปตัวอื่น
ค่ะ
103จะพิจารณาเบิ่งเอาจักมันสิแม่นหรือบ่แม่นดอกฝันว่าเขาเจ้าไปซื้อ บ่ได้ฝันว่ามันออกบ่ได้ฝันว่าจั่งใดเขาเจ้าว่าก็รับประกันว่ามัน สิได้เงินอยู่เพิ่นว่าในฝัน
ค่ะ
ก็เลย ลุกขึ้นมาเขียนไว้ตี 3นี่ล่ะ
มื้อเช้านี้บ่ครับปู่นี่
เมื่อคืนนี่แหละแต่ตี 3
อืมค่ะปู่
ก็เลยบ่ลืมจักเที่ย
ค่ะ
พอลุกขึ้นมาเขียนไว้ก็ มันก็ช่วงหนาวเนาะ
ค่ะ
มันสิหนาวแต่เช้า ก็เลยนั่งต่อ นั่งไปก็บ่มีหยังดอกมีแต่หนาวนั่นล่ะ ก็ห่มผ้า
ค่ะ
เพราะว่าย้านเป็นหวัดเป็นไข้คืนเพราะไข้นั่นเด้อ
ค่ะ
ไข้ ช่วงนี้ไข้นั่นเซา
ค่ะ
ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อ ญาติโยมทางบ้านก็เด้อ ถ้าหลวงปู่บ่ได้ไปเฮ็ดหยังก็ยังไข้ ไข้ถ้ารถตำกันพุ่นละมา
ค่ะ
บ่เซาบ่เซาง่าย
อืมค่ะปู่
สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะโค้งสุดท้าย103หรือ 703
ค่ะ จ้ะ
โค้งสุดท้ายจักมันสิหมานบ่หมาน แล้วแต่บุญภาวาสนานำ
ค่ะ ค่ะ
คันมันหมานก็ถืกคันบ่หมานก็ ไม่
ค่ะปู่
<laughs> ต้อนรับปีใหม่ส่งท้าย ปีเก่า
ค่ะ
เฮงๆมันหมานขับรถขับลาก็ระมัดระวัง ผู้กินหลายเมาหลายก็อย่าขับ ก็ฝากไป มันหนาวๆแฮงรักษายากจะได้ เสียองค์ะมามันลำบากคนเฮา
ค่ะ
ถ้ายืนถ้าย่างไป ดีๆผู้ดีตางามอยู่ไปเสียองค์ะย้อนหมาอีปุ่นเนี่ยมันบ่เข้าตาปานใด
ค่ะ
ทั้งขาหักขาหันหน้าลอกหน้าเลิกเป็นคนผู้ดีตางามก็เลยเป็นคนผู้ร้ายมัน
<laughs>
ควรระมัดระวังเอา หนาวก็ห่มผ้า ไข้มาก็กินยารักษาเนื้อรักษาตัวปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่แล้วมื้อนี้ก็เฮงๆมันๆเมื่อคืนก็หมานอยู่เด้อ
ค่ะ
หมาน ในทั้ง3ตัว
บาด
095
ลาวบ่ค่ะปู่
ลาวลาวลาว
อืม
095 ได้ทั้ง3ตัวแต่ว่าบ่ปล่อยไปตามคลิป
ค่ะ ค่ะ
มันหมานอยู่ผู้โทรมาก็ได้อยู่
ค่ะ
มันปล่อยไปตาม ไลน์ก็ผู้ลางคนก็เล่นบ่เป็นก็เสียง ระดับหลักแสนไปแล้ว
ค่ะ
เอา เห็นว่าซื้อได้ง่ายก็ซื้อเอาซื้อเอา ซื้อนำเฟซนำไลน์ก็ระมัดระวังแหน่ บางทีมันก็ถือของปลอมก็มี
ค่ะ
เฮาซื้อได้แล้วบ่ได้เงิน แต่ว่าอย่าไปซื้อหลายซื้อน้อยๆ
ค่ะ
เขาก็จ่ายคือเก่าล่ะคันอยากได้หลายนั่น บ่ได้ดอก ปิด เฟซปิดไลน์ไปเบิดเลย
ค่ะ
เตือนแม่ผู้ใดซื้อ ตามไลน์ตามเฟซ ตามเว็บเขาเจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ อยู่ดีมีแรงเนาะสำบายดี ปีใหม่ อายุวรรณะสุขะพลังโชคโชคมันหมานเฮงเฮงปังปัง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน มื้อแลงนี่ก็ให้เฮ ร่ำร่ำรวยรวยสุขุสุขคนสำบายดีเบิดเปเลย
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะปู่การนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่บุญมีค่ะมื้อนี้ปู่เล่าได้ตัวเลข เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวเลข3ตัวนะคะ เอาตัวเลขของปู่บุญมีนะคะ เป็น103นะคะ ที่ปู่เล่าไปชะเง้อเบิ่งเลขกระเจ้านะคะ ที่ในความฝันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะฝันว่าเพิ่นสิไปซื้อเลขว่าซั่น ปู่เราเห็นตัวนี้พี่น้อง 103 แต่ว่าบัดนี้ปู่เราว่าเลข 1 นี่ขายาวยาวสั่นพี่น้องคะ ก็เลยเผื่อไว้เป็น 703 พร้อมนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่า 1 กับ 7 นี่ก็เป็นตัวเดียวกัน 103 703 แต่ว่าที่จริงเนี่ย 3 กับ 8 ตัวเดียวกันคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ 103 108 703 708 อิหยังประมาณนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแอดเห็นหลายอัน หลายงวดแล้วที่ 3 กับ 8 ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แต่ว่าตัวเลขมื้อนี้ของปู่มีแค่นี้ 103 กับ 703 เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ จากปู่บุญมี เช้าวันที่ 30 ธันวาคมนะคะ พี่น้องคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ 2567 เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกโตมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกโตค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่บุญมีค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้พี่น้องคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ